การทดสอบหาหน่วยน้ำหนักและช่องว่างระหว่างมวลรวมเป็นสิ่งจำเป็นเพื่อทำความเข้าใจคุณสมบัติของมวลรวมอย่างลึกซึ้ง ซึ่งส่งผลโดยตรงต่อการออกแบบส่วนผสมคอนกรีต การควบคุมคุณภาพ และการรับประกันประสิทธิภาพของโครงสร้างในระยะยาว จัดทำโดย นักศึกษาคณะวิศวกรรมศาสตร์ สาขาวิศวกรรมโยธา มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตขอนแก่น อาจารย์ผู้สอน ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.เจริญชัย ฤทธิรุจ สมาชิกในกลุ่มมีดังนี้
นายกฤษ พานิชา รหัสนักศึกษา 66332310040-5 นาย Weerawat Thaijaidee รหัสนักศึกษา 66332310032-7 นางสาวบุษราบุญวงศ์รหัสนักศึกษา 65332210063-4 นายอนุสรณ์โพเข็งรหัสนักศึกษา 67332110213-1 นางสาวจุฑามาศพัฒจันทร์รหัสนักศึกษา 67332110297-4 นายชลธาร รุ่นอุดมรหัสนักศึกษา 67332310257-8 นางสาวอภิสดาภาละเป็นรหัสนักศึกษา 67332310056-0 นายวัชรินทร์แก้วกาบินรหัสนักศึกษา 67332310204-9
อุปกรณ์ในการทดสอบ 1. เครื่องชั่งน้ำหนัก 2. ถังสำหรับทดสอบ 3. เหล็กกระทุ้งและเทอร์โมมิเตอร์ ขวดน้ำและที่ตักหิน ขั้นตอนในการทดสอบ วัดขนาดหน้าตัดของถัง จากนั้นทำการวัดความลึกของถัง แล้วนำถังเปล่าไปชั่งน้ำหนัก นำหินที่เตรียมไว้เทใส่ถาดทั้ง 3 ถาดเพื่อง่ายต่อการตักใส่ถังทดสอบ เราจะทำการทดสอบแบบหลวมก่อน โดยทำการตักหินใส่ถังจนเต็ม แล้วทำการปาดหน้าให้เรียบแล้วนำไปชั่งน้ำหนัก จากนั้นทำการทดสอบซ้ำแบบหลวมอีกหนึ่งรอบ เราจะทำการทดสอบแบบการกระทุ้ง กระทุ้งทั้งหมด 3 ชั้น ชั้นละ 25 ครั้ง หลังจากกระทุ้งเสร็จแล้วทำการปาดหน้าให้เรียบเหมือนแบบหลวมแล้วทำการยกไปชั่งน้ำหนัก เราจะทำการทดสอบซ้ำแบบเดิมอีกหนึ่งรอบ หลังจากที่เราทำการทดสอบทั้งสองแบบไปแล้ว จากนั้นเราจะทำการหาปริมาตรของถังโดยการเทน้ำสะอาดลงไปในถังจนเต็มแล้วนำไปชั่งน้ำหนัก
เมื่อได้ค่าทั้งหมดจากการทดสอบให้นำมากรอกในตาราง เพื่อนำไปคำนวณต่อดังนี้ การคำนวณนี้จะอ้างอิงจากการทดสอบหาหน่วยน้ำหนักแบบแน่นจากตัวอย่างที่ 1 ค่า T ค่า G ค่า V ได้จากการทดสอบ ส่วนค่า A ค่า S ได้จากปฏิบัติการที่ 4 การหาความถ่วงจำเพาะของมวลรวมหยาบ และค่า W ได้จากอุณหภูมิน้ำที่วัดได้ขณะทำการทดลอง หาหน่วยน้ำหนักอัดแน่น M เท่ากับน้ำหนักมวลรวมส่วนด้วยปริมาตรถัง เท่ากับ G ลบ T ส่วนด้วย V เท่ากับ 23.86 ลบด้วย 9.50 ส่วนด้วย 9.15 คูณ 10 ยกกำลังลบ 3 จะเท่ากับ 1,569.40 กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตร หาหน่วยน้ำหนักสภาพอิ่มตัวผิวแห้ง MSSD เท่ากับ M คูณด้วย 1 บวกด้วย A ส่วนด้วย 100 เท่ากับ 1,569.40 คูณด้วย 1 บวกด้วย 0.30 ส่วนด้วย 100 จะเท่ากับ 1,574.11 กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตร หาเปอร์เซ็นต์ปริมาณช่องว่างระหว่างมวลรวม เปอร์เซ็นต์วอยเท่ากับ S คูณ W ลบ M ส่วนด้วย S คูณ W คูณด้วย 100 เท่ากับ 2.67 คูณด้วย 995.65 ลบ 1,600.40 ส่วนด้วย 2.67 คูณด้วย 995.65 คูณด้วย 100 จะเท่ากับ 40.96% นำค่าที่ได้จากการคำนวณทั้งหมดไปสรุปผลและวิจารณ์ผลการทดลองต่อไป
สรุปและวิจารณ์ผลการทดสอบ จากการทดสอบหาหน่วยน้ำหนักและช่องว่างระหว่างมวลรวม ได้ค่าหน่วยน้ำหนักแบบแน่นที่สภาพอิ่มตัวผิวแห้งเฉลี่ยเท่ากับ 1,571.92 กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตร และแบบหลวมเท่ากับ 1,466.68 กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตร เปรียบเทียบกับค่ามาตรฐาน ASTM C29 กำหนดหน่วยน้ำหนักของมวลรวมปกติอยู่ระหว่าง 1,200 ถึง 1,700 กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ดังนั้น หน่วยน้ำหนักที่ได้จากผลการทดสอบนี้แสดงให้เห็นว่าน้ำหนักของมวลรวมอยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสมตามมาตรฐาน ASTM C29 บ่งชี้ให้เห็นว่าหน่วยน้ำหนักขึ้นอยู่กับการกระจายขนาด รูปร่างของมวลรวม และสภาพการอัดแน่น การผสมมวลรวมที่มีขนาดคละกันจะทำให้ช่องว่างลดลงและมีน้ำหนักเพิ่มขึ้น ผลการเปรียบเทียบค่าการทดสอบกับกลุ่มอื่น เพื่อให้นักศึกษาฝึกวิเคราะห์เปรียบเทียบ ข้อมูลที่นำมาเทียบกับกลุ่มที่ 4 นะคะ ข้อมูลจากกลุ่มที่ 4 หน่วยน้ำหนักเท่ากับ 1,569.69 กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ช่องว่างระหว่างมวลรวม 41.94% จะเห็นได้ว่าค่าหน่วยน้ำหนักของกลุ่มเรามีค่าเท่ากับ 1,571.92 กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ซึ่งมากกว่ากลุ่มที่ 4 แสดงให้เห็นว่ามวลรวมมีความหนาแน่นมากกว่า เนื่องด้วยการเรียงตัวของมวลรวมที่ดีกว่า และการกระทุ้งเพียงพอ ช่องว่างระหว่างมวลรวม กลุ่มเรามีค่าเท่ากับ 40.96% ซึ่งน้อยกว่ากลุ่มที่ 4 แสดงให้เห็นว่ามีความหนาแน่นมากกว่า อาจจะเกิดการเรียงตัวของมวลรวมที่ดีกว่า หรือขนาดคละมวลรวมที่เหมาะสม ทำให้ช่องว่างระหว่างมวลรวมน้อยลง การเปรียบเทียบค่าจากกลุ่มอื่นกับกลุ่มเรา ช่วยให้เห็นถึงประสิทธิภาพในการเตรียมและการทดสอบมวลรวม และสามารถนำไปปรับปรุงการทดสอบได้ในอนาคต ปัญหาและอุปสรรคในการทดสอบ การเตรียมและการกระทุ้งตัวอย่าง การกระทุ้งตัวอย่างไม่เพียงพอหรือมากเกินไป ทำให้หน่วยน้ำหนักที่ได้ไม่สอดคล้องกับความเป็นจริง เนื่องจากช่องว่างระหว่างมวลรวมอาจไม่เป็นไปตามที่คาดการณ์